หมานมาอีกแล้วพี่น้อง ปลาสูดใหญ่ครับ ตอนหว่านบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ สูดใหญ่ สูดใหญ่ ตัวเดียวลาบอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม เอฟบักใหญ่ครับ สุดยอด สวัสดีครับพี่น้องผม พ้อกันอีกแล้วครับ กับบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆ พี่น้องครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาปลาไปปิ้งครับ หาปลาไปปิ้ง หลังจากบ่ได้ลงคลิปนานเนาะพี่น้องเนาะ ฝนบ่ค่อยตกครับ นี่เพิ่งมาตกได้สองมื้อพี่น้องครับ ฝนนะ นะฮะ ก็เลยพาพี่น้องมาหาปลาไปปิ้งครับ นะครับ ห่างหายไปนานนะครับ บ่ค่อยได้ลงคลิปครับผม นะฮะ มันแห้งมันแล้งแฮงครับ ฝนกำลังมาพี่น้อง ไปครับ เฮามาเบิ่งกัน มาลุ้นกันว่ามันสิได้ มันสิหมานบ่ ได้บาทละตัวสองตัวก็เอาพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งกัน เบิ่งสภาพหมายนำกันเลยครับ นี่ครับผม สภาพหมาย เป็นท่อน้ำไหล พุ่นฝูงปลาครับ ฝูงปลาเลยพี่น้องนะ นะฮะ นี่ครับ อึมครึมมาอีกแล้วครับผม บรรยากาศ คันฝนตกมาอีกก็สิแจ่มอยู่ครับ มาหม่องเก่าครับผม มาหม่องเก่า เกาะกลางน้ำคือเก่าครับผม พุ่นครับ หมู่ปลา หมู่ปลายุบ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 เลย แต่มันยังบ่เข้ามาพี่น้อง ยังบ่เข้ามานะครับ อยากให้มันเข้ามาอยู่พี่น้อง ไปครับผม มาลุ้นไปนำกันว่าสิได้หลายบ่นะครับ มาครับพี่น้องผม หางแหใส่กันเลยครับ ผมกะหว่านไปแน่นะพี่น้องนะครับ แต่บรรยากาศก็อึมครึมอึมครึมนะฮะ ไปครับผม บ่รู้ว่ามันสิหมานบ่พี่น้อง ลุยเลยครับ ใส สองสามแต้มครับผม แจ๋วแจ๋วพี่น้องแจ๋ว ผ่านนะครับ ปลดปลาก่อนครับ นี่ครับผม วันได้รอบแรกเนาะ ครับ นี่ฮะ ปลดปลากันครับ ปลากระสูบครับผม ปลากระแยงเพียบเลยครับ ปลากระแยงครับผม กระแยงครับ ขาวอีไทยครับผม ปลาขาวนาครับ เดี๋ยวปิ้งแล้วพี่น้อง นี่ครับผม พอได้ปิ้งแล้วนะฮะ ไปครับ ลุยกันต่อพี่น้อง ลุยกันต่อเลย คันมักคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นวิธีหาอยู่หากินแบบชาวอีสานครับผม ปลาเป้าครับ ใส่ครับผม เต็มๆ ลำ สุดยอดครับ บ่โดนครับผม ไม่โดน หมานมาอีกแล้วพี่น้อง ปลาสูดใหญ่ครับ ตอนหว่านบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ สูดใหญ่ สูดใหญ่ ตัวเดียวลาบอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม เบียบๆ ใหญ่ครับ สุดยอด ปลาฮากกล้วยพี่น้อง ฮากกล้วย ฮากกล้วยครับผม นี่ครับ ฮากกล้วยครับ ปลาบ่มีหางพี่น้อง สงสัยชะโดกัดครับ ชะโดน่าจะกัด น่าจะงับหาง เอา นี่ครับ ปลาขาว โอเคครับผม รอลุ้นช็อตถัดไปพี่น้อง ช็อตเด็ดมาอีกแล้วครับผมพี่น้อง ช็อตเด็ดมาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับ เป็นปลากระสูบครับ ปลากระสูบ นี่ฮะ ปลากระสูบไซส์สวยอีกหนึ่งตัว ไซส์ดีพี่น้อง แจ๋วเลย สองแต้มแล้วครับ แจ๋วครับผม เป็นปลาขาวนาครับ โอเคครับผม รอช็อตต่อไป บรรยากาศฝนมาพี่น้อง เดี๋ยวคันฝนตกจังไดเดี๋ยวผมสิตัดช็อตเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แต่ตอนนี้ลุ้นกันไปก่อนนะครับ ว่าสิมีช็อตมันๆ ใหญ่ๆ เด็ดๆ อีกบ่นะครับ นี่ครับผม ผลประกอบการที่ได้พี่น้อง นี่ฮะ แต่ยังบ่ได้กลับครับผม เบิ่งกันก่อนนะครับ มันยังบ่มีช็อตเด็ดพี่น้อง ก็หว่านเก็บปลาขาวน้อย ปลาขาวหยังไปนำพี่น้องครับผม นี่ครับ นะฮะ แป๊บเดียวครับผม พอได้อยู่พอได้กินครับ ติดตามกันต่อไปครับผมพี่น้องครับ พี่น้องครับผม ช็อตเด็ดมาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับ ช็อตเด็ดมาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับ โอ้ กะมังไซส์ใหญ่พี่น้อง ปลากะมังพี่น้อง ใหญ่เลยครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ แต้มหนึ่งครับผม ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด นี่แหละครับ เฮ้ย เยี่ยมเลยครับ มันหมานครับผม แจ๋ว ติดตามกันช็อตเด็ดต่อไปครับ เราลุ้นกันต่อไป ไปครับผมพี่น้อง ย้ายหมายกันดีกว่านะครับ หว่าน 3-4 บาทละ ยังบ่เข้านะครับ ต้องรอสักพักครับ ย้ายหมายไปเบิ่ง เดี๋ยวคันมันคือจังใดผมก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ แต่คันบ่คือก็สิบ่ได้ถ่ายนะครับ พี่น้องครับ ก็สิลบมาหม่องเก่านี่แหละครับผม สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหม่องเก่านี่เนาะ ไปครับผม ลองไปเบิ่งหมายใหม่กันนะครับ ครับพี่น้องผม ตอนนี้ก็กำลังสิอวยแล้วครับ เที่ยงแล้วครับผม หิวข้าวแล้วพี่น้อง นะฮะ นี่คือผลประกอบการพี่น้องครับผม ผลประกอบการที่ได้เนาะ นะฮะ ถือว่าผ่านครับผม ออกมาบ่นานนะฮะ กะรอลุ้นกันครับ ว่าผมจะเอาปลาชุดนี้ไปเฮ็ดหยังพี่น้องเนาะ แล้วก็รอติดตามกันไปครับ นี่คือผลสรุปที่ได้พี่น้อง ครับผม นี่คือผลงานที่ได้นะครับ ปลาสูดใหญ่ตัวหนึ่งเอาให้ป้าไปครับพี่น้องครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสองตัวไว้ทาลาบพี่น้อง ปลาขาวน้อยนี่ก็ผมก็สิเลือกไว้ถ้าเฮ็ดปลาส้มนะครับเนาะ รอติดตามกันครับ ฟ้าวครับ หิวข้าว ก็เลยบ่ได้ปิดคลิปนะครับพี่น้อง มาฮอดบ้าน ฝนก็ไล่ดากพี่น้องครับ เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม เจอกัน EP หน้านะครับ ถ้าบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆ นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับผม